หนึ่งสองสาม
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนค่ะวันนี้กับพอกันอีกแล้วก็ช่องอีหล่าหมอนกิ่ว <laughs> พี่น้องจ้ามื้อนี้ มาแบบถาดๆ <laughs> กับคนข้างๆคือเก่าจ้ะ ส้มตำปลาร้าปะทะกับกุ้งดองเกาหลีพี่น้อง <laughs> แซ่บจวดข้นาด
ปากโอ แดงจึงครึ่งดี
พูนๆเลยมีผักแบบได้อันนี้มากินน้ำมะระขี้นก อัน อิหยังเนี่ย
ปากเรามวน
<laughs> ผักขาหรือจะอมพี่น้องแล้วก็สลัดคอสกระเทียมดองอีแม่
<laughs>
<laughs> มาเด้อค่ะพี่น้องแซ่บๆน้ำกัน โอ้ยปกติมาพอเนี่ยพี่น้องโอ้ยน้ำลายแตก <laughs> เอาแม่เพิ่น
โอ้ยแต่เสียบร้ายเนี่ย เอาเลยได้ครับวันนี้เอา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 
จัดการเลยเด้จ้ะ มาเด้อแซ่บๆน้ำกัน อันตำใส่บักหุ่งกับมีอันใส่ตั้งหากกับมีอันนี้
มาลักขี้นก
กุ้งเน้นๆเลยเด้อค่ะนี่ จัดอีกรอบหนึ่งกุ้งดอง เอาเลยครับโอ้พี่น้อง
ปลากุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีวันนี้ครับ
อืม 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 แซ่บมาก
ปลาตัว
แซ่บเนาะ
แซ่บ
ทำยังไงแซ่บนั่นไหน มันดวงอ่ะ อืม ของเราเป็นขนมเส้น เหนียวนุ่มขนาด อืม
ครับ เอามีดข้าวกันด้วย
ตักเลยเดี๋ยวส่งแฟนมีด
โอ้ยบ่ได้เจ้าบ่อีก เธอบ่เอามีดมาให้นำเนาะ
อืม เฮ้ย
พี่น้องขอตัวเปียวมีดมา มาแล้ว
บ่เก่งเลยว่ะบ่เก่งคือเบาเถาเลย
ปาดตัว <laughs> สั่งว่า
อืม เออเพิ่นแบบสุดยอดเราเจ้
อืม อาจารย์กัน อาจารย์มาทำ
ขอสดด้วยเนี่ย
เอาเลยจ้ะ จับอ่ะ
อืม
เอ้ยมันดู
อร่อยมาก
อหย่างนี้
มันคือเครื่อง
อืม
อืม
ไหนแล้ว เปล่าเปล่า
ของคือยับไกลๆแต่เพิ่นสิบ่เห็นของเด้ อืม
<laughs>
กุ้งดอง เน้นๆโอ้
อืม เอาเขากันนี่ทุกคน
อืม มะขาม อืม
ปะโถ
อืม อืมก็มากินกับกุ้งดอง
ใช่ครับ
เนี่ยเรามากินกับกุ้งดอง ง่ายังดีเลย ต้องใส่ง่า
อืม
แต่เทียบแบบหน่วยละข้ามได้เด่นเนาะ อืม อืม
<laughs>
อืม ตับหมัก เราเห็นน้ำเสียงแบบนั้นนะ นี่น้ำเสียงน้ำเดือดพี่น้อง
สิ่งยังไง
อืมนี่เหนียว อืม อืม อืม
อืม แต่ใหญ่ดีเว้ย
ค่ะ อืม ลองซื้อหมูไป
อย่าง
ผักขา
อืม กินก่อนเลยกินก่อนเลย
อร่อยนะ อืม
ว้า เข้มข้น
อืม ปลาขาวไม่ต้องกินกับอันนี้ไหม ขนมเส้น ให้ขนมเส้นกับตำบักหุ่งแซ่บ
แซ่บบ่คน
มัน ป้าตำบักหุ่งมันนี่แซ่บ สีแบบ จัดจ้านมาก
เคยกินแต่ใส่แกงหน่อไม้ไหม
อืม
ผักขามาก่อนชะอม
ลองกินดู
ไปเบิ่งดู
ครับ
เพิ่นบอกว่าจะให้ตัวใดล่ะติ
อืมจับ ยางนัว
ต้นตักไงกันต้นตำหุงให้นะ นี่กุ้งแม่เออเอาวะเลยครับ
สะไส้เลยเด้อพี่น้องเด้อ ต้นยังเป็นต้นยังปนกันไปหมดอ่ะ
โอ้แซ่บอีอ่ะ ผักขาไหม
อืม
อืม
มันแบบ เห็นสองดังๆมันกินหมวนก็แบบ จับหูดไหม
อืม โอ้น้ำเส้นแม่เส้นใหญ่ดีไหม
อืม มันแบบมันถึงยังเถื่อ อืม แบบ นัวเด้อ นัวคัก ช่วงเลยเนี่ย บางที อืม ระวังกับเรื่องดอก
แซ่บเนาะ
อืม
<coughs> บอกแม่นะ
แซ่บแบบแม่ เยี่ยมดอกไหม
แม่ฝากมาให้ว่าซั่น
อืม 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 อร่อย โอ้ สุดจัดประหลัดบอกกันเลย อืม
อืม อืม แซ่บคุณ ก็เผ็ดไหม
อืม
ยำขมมาก
อืม อืม ก็มักอ่ะ หมุนเสร็จอยู่ใจแต่ กุ้งมันไป เดือกุ้งมาเนี่ยคน นะขัว เดือกุ้งเด้อพี่น้องกุ้งเหลือหลายอยู่ค่ะ ที่อยากว่ายันกินบ่เบิด ว่างไว้ก่อนเดี๋ยวไว้ก่อน ทำนี้ก่อน อืม
กินน้ำก่อนเด้อ
หมูมือ กุ้งดอง พี่น้องกุ้ง ยื่นมือมากินน้ำกันเด้อ โรยหน้าแบบเต็มโตกุ้งเลยเลยจ้ะ กระเทียม ใส่ตัวละคำเลยเนี่ย ที่แรกอยากกินบ่เบิดก็เลยบ่ทันได้ใส่เบิด แซ่บพี่น้องมงไป อืม เรื่องมือตะเถาะ จัดการเลยค่ะ น้อง เน้นๆเลย
เพิ่นบอกว่าแห้งสีติแห้งสีแซ่บ
นั่นแหละ อืม
โอ้
อืม
บอก
อร่อยมาก
เราพักยกกัน
อืม อืมน้ำเส้น
วันนี้ดี
เส้นเหนียวนุ่มมาก อืม อืม ขนมเส้นว่าเป็นขนมเส้น แหกอบแห้งเลยจ้ะขนมเส้นเป็นเขียงบานเท่านี้ล่ะ ซื้อตลาด อืม
ได้การเลย อืม
เสียงเสียงเนาะ
เบอร์ทำงี้ไหม
อุ้ย
ให้เขาตักน้ำใส่ให้ไหม
ไม่ค่ะพอแล้วอ่ะ
อืมอืม
แล้วนี่เทียม พอ อาร์ต ถึงตายข้าก็ยอม ชอบชอบแบบ อืม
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 ปวดนะ แต่แนวเดียว
อืม คำใดก็คือคำนั้น แบบ เผ็ดแต่แซ่บ เอาพ่อเราเด้อเดี๋ยวเขาไปเล่มต่อ
<laughs> เอาตัวเข้าไปนี่
พ่อไป
เอาละกินแล้วน้อง
ลาก่อน ค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้ทั้งสองคนกับขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้าขอบคุณพี่น้องทุกการติดตามรับชมเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะมีแนวดีๆแซ่บๆเตรียมมาฝากมาก่อนคือเก่าจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับครับไป
ไปแล้วจ้ะ
กิ้ว